สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดี้ ปัทมาโพสต์ความในใจถึงเวียร์ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ทำเอาหลายๆคนเซอร์ไพรส์หนักมากเลยทีเดียวหลังจากที่พระเอกหนุ่มหล่อมาดเข้มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศได้ออกมาประกาศข่าวดีเตรียมแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ซึ่งทั้งคู่จะเข้าพิธีแต่งงานกันในวันที่ 17 กรกฎาคม 65 ที่จะถึงนี้ต่อมาเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมาเวียร์วิกกี้ได้ไปจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและเหล่าแฟนคลับแห่ร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวและในตอนนี้เวียร์วิกกี้ก็ได้เดินสายแจกการ์ดแต่งงานให้ผู้ใหญ่ที่เคารพรักล่าสุดนักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างดี้ ปัทมาปานทองเมื่อได้รับการ์ดแต่งงานจากหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพคู่หนุ่มเวียร์ผ่านอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าวันนี้เจอว่าที่เจ้าบ่าวขอให้น้องมีความสุขสมปรารถนานะคะเป็นครอบครัวที่มีความสุขในแบบของเราเองท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกับหนุ่มเวียร์กันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ